แล้วไปทางไหนบ่เห็นเลย
ติงติง
เนี่ย
โอ้
ติง
ยถามมายาย
ติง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 
เอาเป็นหยังจังเป็นสั่น
ติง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  เอาเสียยังมานุ่งให้ได้กินส้มคนขาวนี่
เอา
เอา
เป็นในดอกก็เป็นบัดนี้ อ่ะมาดนตรีมาแล้วลูก
กาบ กาบกาบกาบ
ฟังฟังฟัง นั่น
นั่น
เสียงอะไรเสียงอะไร
กาบกาบ กาบ
เพื่อนที่เตยมันสิไปวัดอัน
นี่ไหนรู้อ่ะติงรู้
วัดอันอิหยัง เอส เอ็ม แอล โอ้ยโอ้อีหยังวะเสียงจักจะน้องจนจนเสียงอะไร
หัวเน่า
เสียงอะไรเสียงมันดังอยู่ข้างบน
เรียกจันนะ
มองไหนล่ะเสียวไส้ใส่มือนี่
มึงจักเสียงจักจัน
หัวเน่า
ฮะ แม่มึงกุกเลยดิไส้เต็มหัว
ใครอยู่ยายผลมาเตเวน
แม่มึงกุกเลย
ใครอยู่ยายผลมาเตเวนเหมือนนั้น
จริงจริงมันนุ่งแบบ
เปิดมันไปเทละเทีย
น่า มันนุ่งสุดใดมันก็เขียนส่งโอ้ยบ่หยานมันว่าหัว
อู้
คนขาว
เสีย กระโดดอย่างเดียว
อู้
คนขาวมันนั่งอยู่
อืม
อู
มึงมันติดเต้าน้ำพอ้มัน
โอ้ยไก่มา ไก่มากะ
ขาสิพับลูกบ่ได้ย่ำมันก็สิว่าหลานนอนทำอีกท่านี้คือย่ายเลย
ไก่มาแล้ว ไก่มาไก่มา ไก่มา
เว้ยมันคือบักโบนอนแต่เนาะ
ไก่มา
นอน
ไก่มา
ตีขาข้างหลังนี่เนาะ
บ่เอาบ่คิดว่าเจ้าของสิตก
ปวด
ดูด
หัวสักแล้วบ่
ปวด
ู
อะเจาะติงติงด้วยอะเจาะติงติงติงเจาะติงติงเยอะแล้วเอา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 สิไปใส่
ดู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 ไปต่อไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อกะ
เฮ้ยส่วน
กะ กะกะ เป็ดอาบน้ำในกองตากระจ้องแลมองน้ำในกองมีหอยปูปลา
ใส่ได้ไปเกือบดังเพิ่น
กะ กะกะ
ใส่บ่ได้ยายมันทับตีนเอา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 เต็มแล้ว
เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู
จะได้เฮ็ดขาวก็ดอกกระเดีย
กินดอน มาขางกินดอนดีลูกดิ
ว่าดวน
แต่ที่นี่ก็คือไว้บัดนี้
เอา
ใส่สีไหนก็คือ
นั่งกันบ้างกับมึงแน่มันมอง
ขาวมันใส่สีใดมันก็คือ
มันจะเดียงมันจะเดียง
เดี๋ยวนี้จะที่มันมาหอดนี่มันจะกระลงเอาขายังเบิ่งเลนบ่กล้าลง
มันจะเดียง มันจะเดียง
อ่ะยืนยืนยืน
คือมือนี่เก่ง
ดูดูดู
ยืนยืน
แล้วบัดนี้
ดู
อันคนดำมันใส่หยังบ่คือ
ดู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 ไม่ชาหรอกลูกอันนี้ไม่จาไม่ได้ค่ะไม่ได้ของผู้ใหญ่ค่ะของผู้ใหญ่
คนขาวมันใส่หยังก็คือ
ใช่ของเด็กน้อยค่ะ หันทางนี้ขึ้นมานะ
สีส้มสีชมพูก็แดงคัก
เบิ่งขาจับมันน่ะ
ต้องให้ทางนี้มาหาตัวเองนะคะ
ขาจับมันใครอองลองแองแรงเลย
เดี๋ยวมันจะตี
มันมันเสมอไปหมด
จะดูอะไร มึงมันสิลงไป
แน่หูยเด้
แต่หมอนว่าโอ้ยบ่มีตำมั่วทะเลพะนะตำทะเลพะนะ
แน่ แน
หืมหืม่
ซื้อกันตำ
ตีนเบื่อแล้วเรียน
ขาหย่อนแล้วขาหย่อนแล้วขาหย่อนแล้ว
บ่บ้านเฮาบ่มี
เบื่อน
มีหลุมด้วย
บ้านเฮาบ่ขายเออ
ขายก๋วยมีแต่ขายก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นนี่อันนั้นนี่
บักโค้งบ่ทำ
บ่เลยมาไปสั่น
ไผ
แต่แน่น้อย
เอาหยัง
เพิ่นเอารถไปหาหลวงพ่อจังนะ
โอ้ยท่านเห็นผ่านเลย
อ๋อวันวางนึงพอจังสิ
เล่นจักจันปะจักจันจักจัน
เอารถไปอันนั้นก็เสริมบารมี
เขาบ่ขายของอยู่มื้อ
เชิญสิ
เอามันขายอยู่เหรอมันนี่ได้ขายจังได
ก็สิมีคนขาย
ไอ้นี่มันไปกับผัวเพิ่น
เอารถรถสีส้มบ่
เออ
มันไปสะดุนแล้วไปนี่แหละ
ไปทางไหน โอ้ก็แล้วเลยค่ะ มื้ออื่นขอย สิไป
มาอีกแล้วเด็กมาอีกแล้ว
มื้ออื่นไปมื้ออื่นไป
เด็กมาอีกแล้วแม่นา
แม่เราบ่ว่าง
เด็กมาอีกแล้วค่ะ
มีมันบ่ตอบเว้นเหมือนกัน
อายืนจึ๊บ
กุมารตัวนั้นกุมารมัดผม้มีกิ๊กไว้กลางๆเป็นกุมาร
เด็กมาอีกแล ว ดูอะไรอยู่ตรงนั้นคะ
มันห่อน
นุ่งชุดใดก็ได้หมด
อะไรอยู่ตรงนั้นนะ
แน่ใจแล้วนะ
เป็นหัวจะล่วงไปเลย
เอาเรื่องบอกว่านี่
อืม
นั่น
แหละแล้วบ่นะคะซึ่งอยากมา
ไอ้ยาได้เหรอมันได้เหรอ
แล้วอยากมานำเด้
ฮะ
อยากมานำไงแล้วมาตัว
พูดได้ไหม
ก็เรื่องบอกว่าซึ่งอยากมาเถอะ
น่าเราร้านกัน เอาลูกกันไป
ไม่แหลมอยากมา ก็อยากมาคือว่า
มันที่ไปที่นี่
ยัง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 
ข้าวเดียวเดียว
ยัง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  ยังยังยัง
จวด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 เลยเดี๋ยวนี้
ไปขึ้นไปขึ้นไปหายาย
มามาเลย
เดี๋ยวเลย
มาเจอขีนเอาเสียมาไม่ใส่เสีย
อันนี้ของผู้ใด
มา
ของป้า
เอ้า
อันนั้นเอาไว้จะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิพ่อว่า สิพ่อว่าให้
เลย
ขอขมาหวดพ่อใหญ่ก่อน
อีมาเร
เจ้าเห็นเงินวัดดีจ้า
็ว เอา
แม่อย่ายุ่งลูก
เห็นเงินวัดดีจ้า
มานั่งอยู่นี
เดี๋ยวหัว เห็นเงิน
่ค่ะ
เงินเป็นเจ้าเลย นี่นี่
เอาอย่าเป่าไฮไลท์
นี่นี่เห็นบ่นี่
เดี๋ยวจ้า
อย่าเป่าไฮ
ลาด
นั่น
วัดดีแล้ววัดดีแล้ว
ปั๊บ จักหน่อยสิมีหลายปันไดแล้วธุระกันพุ่นน่ะ
อย่าเฝ้าไว้ อย่าเอาอย่าเฝ้าจ้า
มันน้อยๆเก่งจริงว่ะ
เก่งพุ่น
อย่าเฝ้า
อยู่เฮียนเนี่ยเอาเงินให้มันพุ่นมันเลี้ยวไปหาหมูพุ่นน่ะ
นะคะเพิ่งลูกแล้วเพิ่งค่ะ
เก่งแก่เนาะ
อืมเป็นเห็นแล้วบ่
ตาผ้าตาสิบห้าบาทตาสิบห้าบาท
ถ้าเจอซื้อผ่าน
มันถือบอกตัว
เขาไปยังดอก
ออกของมารู้น่ะตุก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 มาเลยเนาะ
เอาขอขมาเด้อ
อืม
อิตะเลปมาเทนะ
เป็นไง
อันนี้ประมาณ
เอาหมูเฮาบ่ได้ว่าเลยลูกตัวเฮาขอเฮา
เอาให้ร้านถึงแม่วาน
ให้พ่อใหญ่การว่าผู้เดียว
ขมาเอาดิ เอา
เออพ่อใหญ่
อิตะเล
ให้พ่อใหญ่ว่าน้ำ
การผ้า
ปมา
คน
หลานว่า
เทนะ
กันเลยมาเทนา
มิตะเลตวาเทมะ
ปวามัตตะเลละกตัง
ยามาตะเลละกตา
ปะวามะตะเลมัตตกัง
สัพพัง
ปะพัง
อปราทัง
อปวาทาง
อมทุเมพันเต
อมาทุเมพันเต
เอาเพื่อเดียวกับพ่อดอกเนาะ
สาธุ สาธุ
เอามันสมรสนี่ล่ะบัดนี้ขอขมาผู้เฒ่า
ตายายสูงก่อนหรือยัง แม่ผู้ใหญ่สูงก่อน
อย่าเพิ่งค่ะลูกอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
ไม่ นี่บ่เห็นนอนหลานสาวนี่เนาะ
อันนี้สิให้อันเอาเอาตัก
เอาคุณไปตั้งคุณมาอ่า
เอา
เอาตรง
แม่นตัวเนาะ
เออ
จ้ะ
แม่นตัวเนาะ
ตรง เออตรงมาสักคน
อันนี้ไม่ยังไงเนี่ย
เด้อคุณตาเอ้ย สภาพแข็งแรงแข็งแรง
เอาคันอันนี้ย่ำเลย
แข็งแรงเป็นโฮมโฮม
นี่เลย
ฮะคันดอกไม้ย่ำเลยน่ะ
ใจของลูกของหลานตลอดไปเด้อ
ฮะ
แล้วก็เฮาก็จะมา
โอ
ถวายข้องตัว
เจ
แก้เปียก
อืม
ใส่แบ๊ะ
ปวดก่อนปวดก่อนให้ได้เลยก่อน
สุขภาพแข็งแรงให้หาเงินหาทองให้มันมานไปเด้ออีพ่อเอ้ย เป็นลูกเป็นเต้าของลูกของหลาน
ที่นางบนที่
เอาอีหลากูบ่มาน้อยเนาะ มาเกวนเนาะ
เอ้ยนะ บ่เอิ้นนาติมานำ
มาเดี๋ยวเพิ่น อีหลาบ่มาติ
นี่ลูกมีไข่เด้อเต้าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่ทั้งลูกทั้งหลานไป
ซองเบิ่งซองเบิ่ง
เงิน ถ้าเงินหยังดีว่าดิ โอ้
แต่ย่างไปสบายสบาย
ใหญ่ให้ชุ่มให้เย็นขึ้นน้ำขึ้นในเด้อ
อุ้ยหลายอยากกินที่หลายอยากกิน ยืนค่ะยืนยืนนะลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปตลอด
ยืนยืนยืนดูยืนดูก่อน
หลานเด้อได้แข็งแรงแข็งแรง
มีแห้ง
คน
สองเบอร์
ทุกคนเอามาเนี่ย
ทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะ
โอ้ยป้าวา
ไป อ่ะตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งนี่
ไปให้ไหน
รับแม่นาเร็ว
แข็งแรงแข็งแรงด้วยตา กับพี่ตา
อีหลาน้ำแน่ไปทำแน่
มาอีหลาก่อนอยากไป
เออ
อาจับ
มันอยู่กับมันมันอยู่บ่ว่าง
เออมันจับโตมันจับ
จก
มันเห็นน้ำ
มันมันหัวใจ
ต้องมาค้าขึ้นรวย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 
ทอด
รวยหมารวย
นี่นี่จับกับแม่จับกับแม่
จับมือใจมันจับ
ยกลงไปอีก
จับจับลูกจับแข็งแรงแข็งแรง
คุณยายแข็งแรง
แรง
แรงเด้อ
เป็นหมอเป็นคุณนายเด้อ
จับกับแม่
จับคนจับคนแม่ลูก
รวยรวยเงิน
จับ เก่ง
ผู้ผมใส่ของ ของของแม่ของพี่ของน้อง
คักมักเลี้ยงน้ำ เนี่ยขาจุ่มเขาเนี่ย
ตี
แน่แน่แน่
อ่า
แน่
แข็งแรงแข็งแรงแม่ยาย
ขาจุ่มก็เอา
เลี้ยงอีหลาโดนๆเด้อ
บัดของยายม่วนเพิ่นจับแหม่เพิ่นจับหูแก้วแม่เนาะ
อีหลาสงตาขานไปเมื่อกี้ท่านในจับสงตาขานแม่นบ่
ว่า
จับไป
บ่ตาขานบ่ท่านในสง
มันหลาย
มาสงตาดูสงตาดู
แนมแนมแนม
จับเองจับเองจับเองเลยลูก แม่โอ้จับแต่ยายม่วนผู้เดียวสิเดี๋ยวนี้
ห้วยห้วยห้วย
เด้อบอกตายแข็งแรงแข็งแรงเด้อหน้าตาจริงจังแค่ว่าคิ้วขมวดพร้อม เอาพอก่อน
ขาหอดหนังหัว
เอาอันไหนเอานี่แต่
มัดมองเลย
อันนี้ ทางกันเก่าบ่
อันไม่แม่นบ่ใหญ่อันใดอันเก่าคืออันไหน
ร่องอันไหน
อันนี้อันนี้ร่องอันนี้ร่อง
ตัวนี้
ร่อง
ตัวร่อง
เอาเอา
ตั้งไว้กันเออใส่รถ
สุขภาพแข็งแรงเด้อตา
แน่แน่ประกวดยังบ่นี่
คนอีรักสาวสวย
เอ้า เจ๊
สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
น้องคือบ่มาเฮ็ดน้ำพอบัดนี้
มิ่งขวัญลูกหลานทุกคนเด้อ
อีหลาคือบ่มาเฮ็ดน้ำพอ
สุขภาพแข็งแรงครับ
อีหลากวนแล้ว
อยู่กับหลานกลุ่มเฮาไทเฮานี่ล่ะ สุขภาพแข็งแรง
มันดังช่วงสร้างร่างเดี๋ยวนี้ลามัน
สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ เบิ่งลูกเบิ่งหลานนะลูกหลานเดี๋ยวเบิ่งน้ำตานี่ล่ะ
อ่ะ ได้เอาอันเอาของควรให้เล่นมาแม่
มันปลูกแขนก่อนลูกหลาน
แขนก่อนแขนก่อน
อ่ะของเก่าของเก่ามานี่มานี่มานี่มามามา เขาเล่นอยู่เมื่อกี้นี่
ไปลูกไป
ตาก็ของย่าเจ๊
แม่น
ให้ผู้เดียวก็ได้เนาะ
แม่นเพื่อก็ได้
มาค่ะ
อันนี้
อยากนอนหลังเลยเนาะ
ไป
เพิ่นนอนบ่อิ่มปลุกเพิ่นมาจ้ะ
มามามาปลูกแขนก่อนลูกมา
ให้ได้บ่แม่น สาธุ
ผูกแขนก่อนเด้อ
ผูกแขนก่อน
แขนก่อนยังไงพ่อเนี่ย
ผูกแขน
เอ้ยยกมันของรถลูกหลานเดี๋ยวโลดของยายกับของตา
จับโลด
เออผูกแขน
ดู
ก็ย่อมย่อม
เอาอันนี้ของ อันนี้ของพ่อใหญ่เฮา
มา
ช่วงเพิ่นอยากนอน
ฝ่ายมันจะเสียงลูกพ่อใหญ่หลอด
เพิ่นนอนบ่อิ่ม
เดี๋ยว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 
เร็ว
ใจแน่
เอาลูกหลานเอาเอา
เออเอาแน่แน่ลูกแน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ให้เพิ่นถือแน่ให้เพิ่นถือแน่เออ
เออผู้ใดว่านั่น เลี้ยงตนก็เลี้ยงนั่นล่ะจัก
โอ้บ่ต้อง
เป็นอยู่เฮียนข้างหาหมูหรอเนี่ยน่ะ
ผู้ละสิบบาทผู้ละ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นสิไปหยอดอีหมูเพิ่น
สาว
หมู
จักเนี่ย
เด้อ
หลาย
หนึ่งสอง
จ้ากันลูกอ่ะ
จ้า
ตาเร็ว
ให้หลานแข็งแรงแข็งแรง
เออเอาหายใจเอาใจ
หนึ่ง เออ
ว้าว
ตาปลูกแขน
เบิ้งหน้าแน่บัดนี้ได้
เอ้ยหลานนี่
หมูวันนี้ได้บัว
เด้อลอยกปีเด้อ
ตอนเพิ่นเกิดว่าได้
หมอได้รักษาตาเด้อ
มันค่า
อยู่ดี
นั่นเลยบ่ได้ปลูก
นั่นเป็นเป็นนี้หลานเป็นหมอเด้อรักษาตา
เกิดเอาใจมันหาร้อย
หาแล้วมาให้
ครับ
เรียกคนตักเรียกไว้ตักน้ำให้กิน
พุ่น
ย่ำเป็นยัง เอาอันนี้ของ
แหละเฮา เออนี่ของยายอยู่ว่าเด้อของยายแหละผูก
โอ้โอ้ลืมปากลืมปาก เออลืมยายลืมยาย
ใหญ่เฮาเพิ่นว่ามาป่าป่า
<laughs>
ของแกสีเขียว
เรียนเก่งๆเด้อลูกหลานเรียนเก่งๆให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อ
แกสีเขียวเอาดิ
มา มาดีกัน
นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
เห็นว่านี่เอาอีกเอาอีก
นี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่สวัสดีจ้า
ดีจ้า
หลาย
อ่านไหมอ่านไหม
สวัสดีจ้า
ฝ่ายของแขนเพื่อนอยู่
เอานี่เอานี่สวัสดีจ้า
แขนมันสวัสดีจ้าก้อนลูก
เอาสวัสดีครับ
โอ้ยมันเลย
เดี๋ยวไปเลี้ยว
เสียดายแม่มัน
ได้
จับแขนไว้
หัวขวัญแต่สาว
แขนไว้เร็วเร็วจับแขนไว้หน้า
ก่อนซ่อนเงินบ่หมดสนใจหยังบาด
ใหญ่ขึ้นมาเจ้าเป็นหน้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วย
เป็นหมอเด้อลูกหลาน
เดี๋ยวบ่มา
เป็นหมอคือ
จ้า
คือแม่คือยาย
น้ำมีย่ำหลาน
ดูแลตายาย
มาแล้วมาแล้วบัดนี้มาแล้ว
นะ
เอาบ่นี่เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังได
โอ้ย
หัวบ่ได้
ใจสุขกายเด้อว่าเด้อ
ยกมือตั้ง
เร็ว
ปาก
อย่าจะมีพญาติพะเยามีแต่ความสุขความเจริญเรียกง่ายๆบอกง่ายๆสอน
เอาให้หลานได้ไหม
เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยเออเอาใส่ถุงนี้ผีถุงผีเอาใส่ยัดลง
แต่เงินนี่แหละ
ยัดลง
เพื่อละหาถุงใส่
ยัดลงไหมยัดลง
เพื่อละเพื่อละ
เอาเดียวพ่อเอาเดียวพ่อเออสาธุก่อนเป็นไรจ้า
คิดตนาที่นี่ก็ขอสมมติปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทมาทุกประการ
ถือขอบคุณจ้าเดี๋ยวเอานั่งรัดชิว
เอานั่งสิเด้นั่งมาปลูกสิ
นั่งกันสิไปแล้วกัน
อืม
เนี่ยอย่าไปจุกออก
เด้อ
ยังไงดูกับพี่ได้ดิบัดนี้
ไปขายของก็
แม่เงินอยู่กับพี่เลยบัดนี้
เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทมาสู่กุ้งหมดปรารถนาลูกหลานเด้อ
มันเหมือนแล้วน่ะเห็นบอลน่ะไปดึงเสียเด้อ
ปีนาอายุยืนด้วยจ้าปีนาสิของใหญ่กว่านี้
เรื่องอายุนี่เนี่ยจังไรเห็น
แม่ยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง
ไม่บ่ว่าจ้างเพิ่นดอกบัดนี้เพิ่นได้เงิน
เอาแต่สีสีดำเขียว
นี่เอาได้ได้
เดี๋ยวผูกแล้วก่อน
ถูกแล้วก่อน
ผูกแล้วก่อน
จกก็มีที่มดเอาแต่สีเขียว
ให้ให้หน้าเขาคิ้วแล้วก่อน
ไปแต่เบิ่งเงินว่าตายายเฮา
แอน
เป็นภาพไว้ลอย
แต่ว่าไฟมันหังบ่ขาวงาม
ไม่แข็งแรงการงานก็ให้เจริญก้าวหน้า
ถือมาแล้วถือมาแล้วถือมาแล้ว
แก่สุขกายหาเงินได้ร่ำร่ำรวยรวย
ผมไม่ปากห้อง
มีแต่ความสุขความเจริญหาแต่ของของง่ายๆเต็มกระเป๋าเอ้ยเงินเนี่ย
เที่ยงหายเที่ยง
มามานี่มา
ได้เงินเราไปเที่ยง
กันสร้างเพื่อน
มันสนใจเราเลยกันบ่
เพิ่นบอกใบแดง
การงานก็ให้ราบรื่นไปตลอดอันนี้ไหลกล่องท่องไหลมาเด้อให้เรียนเป็นสุข
จะมาให้พี่หมูโอ้ยผู้เฒ่าเฮา
บางทีนี่ เส้นเดียวก็ผูกที่ก่อน
เอาซองเบิ่งหยังลูก
มีบ้านขึ้นไปตลาด บ่ แล้วไปกับเว้นเด้
โอ้
กติฐานเราจะว่า
เฮ้ยอย่ามาแต่เว้ย
เอาเอา เอาโควิดมาเปลี่ยนย่าๆติเด้อ
อ้วนโยกขึ้นอ่าง
อ่างผู้เดียวเอาอันเดียวสีแดงจกออกหมด
สวย
ก้มแน่หัว
สีแดง
เขาเขาสวยมื้อนี้เด่น
สีแดงจกออกหมดเลยเอาแต่สีเขียว
อันพ่อใหญ่เสียพ่อใหญ่เสียกับแม่แดงก็สิเอาของพ่อไปเล่าอยู่ดอก
เด้อหลาย
นั่นแม่แดงกับพ่อใหญ่เสีย
ใส่หนีแล้วแล้วใส่หนีแล้วใส่แล้ว
คิดยังไงก็บอกมุ่งมาปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเห็นต้องงานเขาเห็นลุงเลี้ยง
บ่ปากเลยแบบ
ลุงเลี้ยงขึ้นเงินทองไหลมา
เอาแย่งแย่งเขียนเจ้าของ
เทมา
แย่งแขนแย่งแขนเจ้าของดิ
แขน
เอาเอาเอาตั้งปล่อยแล้ว
จังเลยจังเป็นนะจ๊ะ
จ้า
สุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
ใจบ้าง
ก้าวหน้า
บ้าง
นี่ล่ะคือบ่มาเอามุมนี้ เออ นี่ล่ะ มันมึงคน นี่มึงคน
ได้ปลุกเอาไหมจ๊ะนี่ กำลังนอนก็เลยปลุก
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวพ่อใหญ่ลอยเสียเสียไล่ไปให้นุ่งอีกดอก
อืม
เสียไล่
ได้ได้ดอกติยาย
เนียนไล่ดอก
ไล่อันเพิ่นลุงอยู่หมู่บ้านนี่กันแต่หนูหน้าเอาให้พุ่นล่ะ
ป้าด
เก็บไว้เลย
หมู่บ้านเราลุงน่ะ
เก็บไว้เลย
หนูหน้าเอาให้เด้
นั่นทุกการเราซักหอยไว้เลยตู้คนนี้
เรียบร้อยแล้ว
ไปไป
ไหวมันนะ
ไปทุกคน
เอ้ยใหญ่ ต้องมาขาดต้องมาก็ได้
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติยะโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัน
วันตรายโย
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันตรายยุวันโนสุขัง พาลัง
หัวขวนคน จังได๋มาหัวขวนคน
เขียน
หัวใจใจย่ายมาอวยไปทั้งเงินไว้อดหัวบ่ได้
มัน มันติดกัน
เอาเทียดบ้างเร็ว
กับยายเฒ่า
นั่นนั่นเบิ่งดู เฮ้ย
อ่ะอันนี้ให้ไผแม่เก็บเก็บติแม่
นี่ยัง
เก็บไว้
ตัวน่ะ
เก็บไว้
เรียบร้อยแล้วจ้าให้ยายแข็ง
ดอกไม้
เอาให้ยายบวชแล้วไว้
แรงเด้อ มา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 